และเมื่อเราเข้ามาในโลกของ One Piece นะครับทุกคนครับ ผมจะสอนวิธีการเล่นแบบเรียบง่ายที่สุดเท่าที่พวกคุณจะได้รู้กันนะฮะ อันดับแรกคุณจำเป็นที่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าในตัวของ One Piece นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเมื่อคุณเข้าเกมมานะครับ มันจะทำการให้คุณอยู่หน้าตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่ม Play Customize Guide และ Credit นะฮะ เราสามารถกดที่ Customize ได้นะครับ เพื่อทำการเลือกว่าเราจะเป็นเผ่าอะไรนะครับ ด้วยการกดตรงปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ นี่ผมได้เผ่ายักษ์มานะครับประมาณนี้ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าคุณจะเป็นสายอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายนักดาบ นักสู้ สายแพทย์ sniper นะครับเป็นต้น ซึ่งผมจะลองเลือกสายนักสู้นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะสุ่มเผ่าได้ทั้งหมด สี่ รอบนะครับ เพียงแต่ว่าในตอนปัจจุบันนะครับรู้สึกว่าเผ่าแต่ละเผ่าจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ ที่แตกต่างจะมีเผ่ามิงกับเผ่าปลาที่สามารถกระโดดได้สูงและว่ายน้ำได้นะฮะ เราสามารถกด M นะครับผมเพื่อดูได้นะฮะว่าหน้าต่างของตัวเกมนี่จะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในตัวเกมนะครับเราจะสามารถสร้าง clan ของเราได้นะครับ ซึ่ง clan พวกนี้นะครับก็จะเป็นชื่อกลุ่มสมาชิกโจรสลัดของเรานะครับอย่างเช่นผมตั้งชื่อว่าม่อน ตอนนี้ครับโจรสลัดเราก็ถูกตั้งชื่อขึ้นมานะครับผมซึ่งจะมีผมเป็นกัปตันนะครับเราก็สามารถที่จะเอาใบเชิญเนี่ยไปเชิญคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มโจรสลัดของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่เผ่ายักษ์ผมจะมีพลัง strength สองนะครับหรือว่าพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าคนปกตินั่นเองนะครับอันต่อไปคือรูปหนังสือครับรูปหนังสือตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นการบอกนะครับว่าเรามีพลังอะไรบ้างนะครับซึ่งอันแรกคือ mastery ก็คือความสามารถในการเตะต่อยนะครับอันที่สองคือฮาคิอันที่สามคือพลังของเผ่านะครับอันที่สี่คือพลังของดาบและอันที่ห้าคือพลังของผลปีศาจนะครับผมเราสามารถนำท่าต่างๆนะครับมากดใส่เป็น skill ได้นะครับด้วยการกดที่ท่าและนำมาใส่ใน ability ประมาณนี้นะฮะแล้วต่อไปเมื่อเรากด V นะครับจะทำการใช้ท่าได้นะครับและกด R ในการเลือกท่านะทุกคนกด R เรื่อยๆนะครับเนี่ยก็จะมีท่าให้เราเลือกสรรใช้กันนะครับเนี่ยเฮ้ย uppercut เนี่ยต่อยซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ท่า strike นะครับต่อยปกตินั่นเองนะฮะเนี่ยต่อยปกติหรือแม้กระทั่ง uppercut นี่ประมาณนี้ฮะสิ่งที่ mod นี้ต้องการให้เราทำนะครับนั่นคือการตามหาผลปีศาจนะครับแล้วก็ตามหา skill ต่างๆและเก็บค่าหัวของเราให้กลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าพวกนี้นะครับเป็นอุปกรณ์หลักๆที่เราต้องมีเลยนะฮะใน mod นี้มันคือกุญแจครับซึ่งสามารถ craft ได้จากการที่ว่าเรานำพวกแร่ต่างๆนะครับมาวางไว้สามอันมันกลายเป็นกุญแจแบบนี้นะฮะซึ่งกุญแจพวกนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ในการเปิดกล่องที่อยู่ในสถานที่ต่างๆใน mod One Piece นั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้กล่องปกติไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดได้นะครับเห็นไหมมันจะให้เบลีกับเรามาคือเงินและของรางวัลนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นกล่องพิเศษขึ้นมาหน่อยเช่นกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องเหล็กต้องใช้กุญแจเหล็กนะฮะในการเปิดและเมื่อเปิดมานะครับเขาก็จะให้ของมานะครับเช่นเงินแล้วก็ทองนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับกล่องเหล็กอันนึงครับลองเปิดดูนี่ก็จะได้เงินมาเล็กน้อยนะครับพร้อมกับทองซึ่งหีบที่ใช้กุญแจเปิดนะครับจะมีหีบเหล็กอย่างที่ผมเปิดไปตอนแรกหีบทองนี่เวลาเปิดนะครับมันก็จะทำการมีโอกาส drop พวกแร่เพชรมานะครับผมพร้อมกับเม็ดเงินจำนวนมากนะครับโอกาสเปิดมันก็จะมีของดีๆ drop มาอยู่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ต่อไปคือหีบเพชรครับ หีบนี้จะให้ของที่ดีๆกับเรามาเลยนะครับ อย่างเช่นแบบ emerald แล้วก็เงินนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโอกาส drop ผลปีศาจได้นะครับสำหรับหีบเพชร แต่โอกาสที่จะได้ผลปีศาจนั้นมันยากมากนะครับ คุณดูดิ ผมสุ่มมาประมาณ สี่ห้า อันแล้วผมยังไม่ได้เลยครับทุกคน เปิดมาเยอะมากยังไม่ได้เลยฮะ เนี่ยได้ netherite มาครับแต่แต่ไม่ได้ผลปีศาจนะฮะเพราะว่าผลปีศาจเนี่ยจะหายากมากๆนะครับสำหรับกล่องพวกนี้นะครับมันเลยเป็น target หลักนะครับในการที่เราจะเอาชีวิตรอดใน mod One Piece นั่นเองนะครับและหีบสุดท้ายครับหีบ Legendary นะครับจะให้ของพิเศษของตัวละคร One Piece มานะครับชิ้นหนึ่งนะฮะนี่เช่นอันนี้ผมได้ดาบคิโคคุมานะครับหรือว่าน่าจะเป็นดาบของฟูจิโทระใช่ป่ะแต่ผมก็ไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับมันเลยเป็นหีบ Legendary นะฮะหีบที่จะให้ของพิเศษมาแน่ๆอันหนึ่งครับคือเราไม่รู้ว่าคืออะไรอันนี้ใช่ยูบาชิริประมาณนี้ครับเห็นไหมมันก็จะให้ดาบมานะครับแล้วก็มีผลนะครับนี่ผมได้ผลมาอันแรกนะฮะผลเสือนั่นเองนะครับหีบนี้จะหายากสุดนะครับผมเพราะว่าหีบนี้จะให้ผลแบบผลปีศาจหรือไม่ก็แบบของพิเศษในวันพีซแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างเช่นเนี่ยผมได้เนี่ยวาโดอิจิมอนจินะครับนี่ดาบของโซโลนั่นเองนะครับดาบอิจิมอนจิแล้วก็มีผลพิษให้มาด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะซึ่งคุณก็จำเป็นที่จะต้องตามหากล่องพวกนี้นะครับเพื่อตามล่าผลปีศาจให้เจอนะฮะซึ่งมันหายากมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งกล่องพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในเรือนะฮะเรือประมาณนี้เลยครับเป็นเรือโจรสลัดลำใหญ่ประมาณนี้ฮะไม่ต้องไปหาเสากระโดงเรือแล้วนะครับพอหลังๆมามันไม่มีแล้วนะครับกล่องจะอยู่ใต้ท้องเรืออย่างเดียวนะครับนี่วิ่งลงมาครับใต้ท้องเรือก็จะมีกล่องให้นะฮะเป็นกล่องเพชรกล่องทองอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยกล่องเพชรเปิดมาก็มีโอกาสได้ของได้พวกแบบแร่ต่างๆนะครับกล่องทองก็มีโอกาสเปิดมาได้ของเหมือนกันนะครับต่อไปเราจะพูดถึง skill ต่างๆนะครับที่อยู่ในเกมนี้กันต่อนะครับซึ่ง skill นะฮะอันดับแรกนะครับคือ combat นะครับนี่คือพลังการต่อสู้นะครับมันจะเป็น skill ที่สามารถเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ได้นะครับมันคือ combat ปกตินั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการเก็บ skill ตรงนี้นะครับก็คือว่าเราจะไปที่จะต้องใช้พลังหมัดของการต่อสู้นะครับจากการตัวละครในวันพีซไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับเนี่ยเมื่อเรากดใช้งานนะครับ skill ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาคุณเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นแต้มขึ้นมานะครับเนี่ยปุ๊บประมาณนี้ครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาเนี่ยคำว่า mastery อะไรอย่างนี้จะขึ้นมานะครับซึ่งยิ่งเราใช้บ่อยๆนะครับ skill ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะอัพได้นะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าฮะว่า skill แต่ละ skill มีอะไรบ้างนะครับ skill ของสายหมัดนะครับท่าแรกนะครับคือ strike นะครับก็คือการต่อยปกติท่าสองคือ left right นะครับหรือว่าซ้ายขวาซ้ายขวานี่นะฮะประมาณนี้ท่าที่สามครับ uppercut ครับก็คือต่อยศัตรูเข้าไปข้างบนนั่นเองนะครับท่าที่สี่ down slam ครับก็คือกระโดดมานี่ก็คือต่อยพื้นครับง่ายๆท่าที่ห้าครับ sliding fist ครับก็คือการสไลด์แล้วสไลด์ตัวไปต่อยครับเนี่ยเนี่ยย่าประมาณนี้ครับก็คือเป็นท่าแบบสไลด์ตัวไปต่อยเลยนะฮะคือมันมันใช้ยากสำหรับผมนะ นี่ประมาณนี้ครับสไลด์ตัวไปต่อยท่าที่หกนะครับคือหมัดรัวนั่นเองนะครับก็คือการต่อยรัวๆแบบนี้ฮะง่ายๆครับประมาณนี้อันนี้คือ skill ของชาวหมัดนะครับหมัดก็จะมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับต่อไปคือ skill ของดาบนะครับผมซึ่งวิธีการที่คุณจะได้ skill ดาบมานะครับคุณจะไปที่ต้องมาที่เมืองเชลทาวน์นะฮะก็คือมาช่วยเหลือโซโลนะครับเราต้องทำการคุยกับโซโลนะครับผมโซโลจะถามว่าคุณต้องการอะไรแล้วผมก็จะบอกว่าเราจะมาช่วยเหลือโซโลเองครับแต่ว่าตอนแรกโซโลจะหิวนะครับเราจะไปที่จะต้องเอาข้าวปั้นให้เขาก่อนนะฮะวิธีการที่เราจะได้ข้าวปั้นนะครับผมเราจะไปที่จะต้องเดินไปหาเชฟนะครับที่มันเรืองแสงคุณเห็นปะเชฟในเมืองตรงนี้นะครับทำการกดคุยกับเขาเพื่อทำการซื้อข้าวปั้นมาหนึ่งอันนะครับให้เราทำการเอาข้าวปั้นนี้นะครับคลิกขวาใส่โซโลนะครับเพื่อทำการให้เขานะครับหลังนั้นนะครับผมเขาจะบอกว่าเขาชื่อโซโลให้เราทำการไปเอาดาบเขาคืนมาให้หน่อยนะครับเพราะว่าดาบของเขานั้นจะอยู่ข้างบนยอดนี้เลยนะครับยอดหอคอยข้างบนนี้นะฮะซึ่งวิธีการที่เราจะไปเอานะครับเราจะไปที่จะต้องผ่านดงตีนทหารเรือนับแสนนะครับแหลกจริงๆนะครับแหลกแบบแหลกเวอร์นะฮะทำการฝ่าดงเท้าของทหารนะครับขึ้นมาถึงชั้นนี้นะครับเพื่อมาเจอกับมือขวานมอร์แกนนั่นเองนะครับผมและในห้องของมือขวานมอร์แกนจะมีดาบของโซโลตกลงเหลืออยู่นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็จะได้ดาบของโซโลมาส่วนมือขวานมอร์แกนก็แล้วแต่ครับ ใครอยากจะกระทืบเขาก็สามารถต่อยได้ครับสบายๆฮะและเมื่อเราได้ดาบของโซโลมาแล้วนะครับให้ทำการมาคุยกับโซโลนะครับโซโลจะบอกว่าไม่ต้องห่วงฉันนะเดี๋ยวฉันจะหนีไปทีหลังแต่ก่อนอื่นรับนี่ไปก่อนเลย skill ดาบโอเคครับเราก็จะต้องทำการซื้อ skill ดาบของเขามานะครับและตอนนี้ผมจะได้ skill แรกของเรามาคือ skill ดาบหนึ่งดาบของโซโลนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เรามี skill ดาบของโซโลนะครับผมเราก็สามารถที่จะมากด M เพื่อดู skill ได้นะครับนี่ก็จะเป็น skill ดาบของโซโลนะครับจะมีทั้งหมดสี่ skill นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการปั๊ม skill ก็ไม่ต่างกันครับนั่นก็คือการที่เราจะไปที่ต้องใช้ skill ดาบใส่พวกศัตรู monster แบบนี้ครับนี่ประมาณนี้ฮะเราจะมาดู skill ดาบของโซโลกันนะครับว่ามีอะไรท่าแรกนะครับชื่อท่าอืมเหมือนดาบผ่าสายลมนะครับท่าที่สองครับ Blade Barrage นะครับหรือว่าฟันรัวๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ฮะท่าที่สามครับสิงโตคำรามนะครับก็จะเป็นท่าที่เรียกว่านี่ โคตรเท่อะแบบ feel ท่าสิงโตคำรามนะฮะ Lion Song นี่ท่าพุ่งทะลุและท่าสุดท้ายนะครับมังกรพังงาดนะครับ ดูมันจะเป็นการใช้ดาบนะครับแล้วก็เป็นมังกรโผล่มาเพื่อฟันศัตรูนะครับก็คือท่าที่โซโลใช้นั่นเองนะครับผมในตอนสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แรกนะครับส่วนท่าที่สองนะครับคุณจะไปที่ต้องตามหาซันจิให้เจอนะครับและคลิกขวาคุยกับเขาเขาจะทำการขายสไตล์ใหม่นะครับก็คือสไตล์ของ Black Leg นะครับหรือว่าขาดำนั่นเองนะครับผมซึ่งท่าของขาดำนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดห้าท่านะครับซึ่งท่าแรกก็คือท่านี่เตะแบบชิวๆนี่เป็นไงเตะขาดำท่าที่สองคือ นี่กระโดดเตะนะครับท่าที่สามครับ Dual Shot ก็คือการเตะที่แบบแรงๆนะครับประมาณนี้ท่าที่สี่ครับ Party Table ครับ นี่ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าที่ซันจิเตะแบบล้ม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 อ่ะไอ้ที่มันหมุนหมุนตัวเตะอ่ะและท่าสุดท้ายครับ Anti Banner ครับท่าที่โหดสุดๆนะฮะนั่นคือ นี่ ผมจะลองตัวที่มันถึกๆมาอยู่แล้วกันนะ นี่ เตะแบบมันคือการเตะขึ้นไปข้างบนแรงๆครับประมาณนี้นี่ เตะขึ้นไปข้างบนในน้องสไตล์สุดท้ายครับมีชื่อว่า Two Sword Style นะครับผมหรือว่าสองดาบนั่นเองนะครับซึ่งคุณจะเป็นที่ต้องมีสองดาบนะครับอันนี้ผมถือ เอ็นมาร์กับชิซุยอย่างอย่างกระดาบแล้วกันนะซึ่งสไตล์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นที่จะต้อง game mode เอาอย่างเดียวนะครับท่าแรกคือ Caliber Phoenix นี่เป็นไงท่าโคตรเท่โคตรแรงท่าต่อไปครับปีนภูเขานี่ คือคือคือโหดมากครับท่าต่อไปครับ อืมกับภูเขาท่าต่อไปครับท่านี้น่าจะรู้จักกันดีฮะเพลงดาบราโชมอน นี่เป็นไง โอ้ยอันนี้ใครก็น่าจะรู้จักกันนะครับเพลงดาบราโชมอนท่าสุดท้ายครับพยัคฆ์ นี่ก็จะเป็นท่าที่แบบว่าใช้แบบเป็นรูปแบบพยัคฆ์นะครับเห็นกันไม่ชัดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ เสือเป็นรูปเสือประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบท่าเพลงดาบราโชมอนที่สุดแล้วเนี่ยเพลงดาบราโชมอนนี่โอ้ยแม่งโคตรเท่ท่าเนี้ยเอาอะไรมาไม่เท่แล้วเมื่อเราตีศัตรูไปเรื่อยนะครับจะมีโอกาสที่เราจะได้ฮาคิมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ฮาคิที่ผมได้มานะครับผมเมื่อเรากดใช้นะฮะมันคือฮาคิราชันนั่นเองนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นแบบ random อ่ะบางคนที่จะมีมันก็มีนะครับคนที่ไม่มีมันก็จะไม่มีนะครับสำหรับฮาคิราชันนะฮะซึ่งพวกฮาคิเกาะอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราฟาร์มเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีฮาคินั้นโผล่เข้ามานะครับส่วนตัวผมแล้วมีฮาคิราชันก็ถือว่าโหดสุดแล้วฮะต่อไปเราจะพูดถึงพลังผลปีศาจกันนะครับผมซึ่งผลปีศาจนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสิบหกผลนั่นเองนะครับอ่าผลปีศาจมีสิบหกผลนะครับซึ่งผมจะเอาผลแรกก่อนเลยนะครับนั่นคือโกมูโกมูโน นะครับหรือว่าผลของพระเอกนั่นเองนะครับผลลูฟี่เอื้อผลลูฟี่ฮะท่าแรกครับท่า pistol นะครับหรือว่าก็แค่ยิงอันนี้ก็อืมปืนใหญ่ยางยืดนะครับแล้วก็ท่าต่อไปครับ ตีก็คือการเตะนะครับท่าเตะของลูฟี่นะฮะต่อไปคือ rocket ยางยืดนะครับต่อไปคือปืนกลยางยืด นี่เป็นไงท่าโคตรโหดนะครับและท่าสุดท้ายครับไรเฟิลยางยืด นี่ท่าก็จะมีประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่าความเจ๋งของผลโกมุโกมุนะครับคือเกียร์สองสามารถปรับเกียร์ได้นะครับแล้วพอปรับเกียร์ปุ๊บก็จะแตกต่างไปนะครับอย่างเช่นเกียร์สองก็จะแบบคุณเห็นปะคือมันจะมี speed ที่เร็วขึ้นแล้วก็มีท่าแบบวาร์ปดูวับวาร์ปอ่ะเนี่ยวับวาร์ปโคตรเท่อะนะครับลองดู pistol นี่เห็นปะ บาซูก้า นี่ก็คือแบบท่าแต่ละท่าคือคือมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับประมาณนั้นนะฮะต่อไป rocket ยางยืดปืนกลยางยืด นี่เป็นไงอุ้ย และท่าสุดท้ายครับปืนไรเฟิลยางยืด ต่อไปครับเกียร์สามพอใช้เกียร์สามกับท่านะฮะก็จะเป็นแบบว่า นี่ไปหมัด ปืนยักษ์นี่ ยางยืดประมาณนี้ครับบาซูก้าเนี่ยอันนี้ผมใช้เกียร์สามนะนี่ ท่าเตะยางยืด อุ้ยไอ้มันต้องตีนคนยักษ์ดิถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ก็ rocket คนยักษ์ rocket คนยักษ์ ดูดูตัวอ้วนเลยนะครับหมัด Gatling คนยักษ์โอ้โห ดูมันต่อยป้าสุดท้ายครับ ไรเฟิลคนยักษ์ฮะ ไรเฟิลคนยักษ์นี่ เกียร์สามไม่บอกก็รู้ว่าโหดจริงครับ นี่ก็บาซูก้าคนยักษ์เนาะบาซูก้าคนยักษ์ก็มานี้ครับอันนี้คือลูฟี่นะครับมาดูผลต่อไปกันดีกว่าครับผลต่อไปคือโอเปโอเปนะครับหรือว่าผลของรอนั่นเองนะครับผลโอเปโอเปนี่จะมี skill ถึงเจ็ดท่าเลยนะครับแต่ก่อนที่คุณจะใช้ผลโอเปโอเปนะครับคุณจะเป็นจะต้องเปิดนี่ก่อนฮะ room และท่าแรกครับก็คือการสลับตัวนั่นเองนะครับง่ายๆนี่สลับกับสิ่งที่แบบ entity ที่มันอยู่แถวนั้นนะครับท่าสองก็คือทอนครับอืมประมาณนี้ ท่าที่สามครับ ก็คือเรียกก้อนหินออกมาครับแล้วก็เอามาทุบศัตรูประมาณนี้ครับให้ลอยให้ลอยท่าที่สี่ครับต้องมีดาบด้วยนะฮะท่าที่สี่ก็คือฟันครับลมแบบตัดอากาศนะครับนี่ท่าฟันประมาณนี้ผมขอลองใช้กับลูฟี่กันนะ นี่ นี่ไงฟันท่าที่ห้าครับอืม เป็นไงเอาแขนออกแล้วก็เอาไปฟันได้น้อง ท่าที่หกครับ เนี่ย ทำให้ร่างกายมันแบบแปลกๆเหมือนแบบเปลี่ยนสภาพร่างกายของอีกฝ่ายนะครับประมาณนี้ท่าที่เจ็ดครับท่าที่แรงที่สุดครับ Gamma Knife นี่ มีดแกมมานั่นเองนะครับ ป้าบ แล้วก็ปิด room ฮะประมาณนี้ครับผลต่อไปครับไม่ต้องพูดเยอะครับผลนี้นี่ผลพ่อใหญ่นะครับหนวดขาวนะฮะท่าแรกนะครับก็คือคลื่นนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นการที่เราใช้แล้วก็ ไปคลื่น ก็ก็หนวดขาวอะท่าที่สองครับก็คือการกระโดดนะครับแล้วก็เอาคลื่นไปทุบปาม โคตรแรงอะเอาจริงท่าที่สามครับ ใช้คลื่นเหมือนกันครับแต่เป็นการต่อยขึ้นข้างบนนะครับท่าที่สี่ครับ Head Crush ครับต้องจับหัวมันจะเป็นการจับจับหัวศัตรูอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยแล้วก็จับศัตรูทุบลงไปข้างล่างประมาณนี้ครับซึ่งเป็นท่าที่แรงมากนะครับท่าที่ห้าครับ Sea Quake ครับก็คือการใช้คลื่นทุบแบบนี้นะครับ แล้วจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสึนามิโผล่เข้ามานะครับประมาณนี้ฮะแล้วจะมีสึนามิพัดออกมานะครับแต่สึนามิกูหายไปไหนประเด็นอ้าวรอบนี้ไม่มาดีคือแบบบางทีคุณอาจจะเห็นว่ามันดูแบบแบบเหมือนเหมือนผมพยายามตีศัตรูใช่ป่ะแล้วศัตรูแบบมันมันเหมือนว่าเราแบบเราเราจับสังเกตศัตรูได้ประมาณนี้นะครับคุณเห็นป่ะมันคือท่าของฮาคิสังเกตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะท่าต่อไปครับ Heaven and Earth ท่านี้ผมบอกเลยว่าแรงที่สุดแล้วครับอืมก็คือการแบบใช้หนวดขาวพลิกแผ่นดินอะพลิกทุกอย่างอะโคตรแรงแต่ท่าสุดท้ายครับ นี่ ก็คือการซัด แบบนี้ อุ้ย มันจะเอาอะไรมาไม่เก่งอะตัวโคตรโกงอะทุกคน get ป่ะต่อไปครับผลนี้นะครับคนใช้คือนักดาบตาบอดคนหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งตัวรับตีนเราจะเป็นบาร์กี้นะครับท่าแรกอืม พลังแรงโน้มถ่วงนะครับท่าที่สองครับ ระเบิดแรงโน้มถ่วงครับแต่ผลตัวนี้ไม่มีกฎท่าพิเศษเนาะนะครับจะได้เหมือนกันท่าที่สามครับ เอ้ยทำไมท่าที่สามมันเป็นแมกมาวะท่าที่สี่เอ้ยมันเป็นแมกมาได้ไงอะท่าที่ห้าเนี่ยคุณดูดิ <laughs> มันกลายเป็นผลแมกมาเฉยเลยครับเดี๋ยวคุณดูท่าท่าสุดท้ายครับกระโดดขึ้นไปแล้วก็ ตี โคตรแรงอะนะครับ feel แบบดาวตกประมาณนี้นะฮะท่านี้มันควรจะเป็นท่าเรียกดาวตกป่ะแต่เหมือนแบบใช้แมกมาเฉยเลยมันเป็นผลที่แบบว่ามันขึ้นว่า work in progress นะครับก็คือยังไม่เสร็จนะฮะผลต่อไปดีกว่าครับผลของหมาแดงนะครับอาไคนุซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดไม่มีฮาคินะครับก็จะตีอาไคนุไม่เข้านะครับประมาณนั้นนะฮะ ท่าแรกนะครับ ท่าแรกคือนี่ท่าต่อยนะครับต่อยแมกมานะครับท่าต่อยที่ทำให้เอสกลายเป็น <laughs> กลายกลายเป็นโดนัทนะฮะท่าต่อไปครับ Swarm ครับก็คือเปลี่ยนพื้นที่แถบนี้นะครับให้กลายเป็นแมกมาจนหมดนะฮะ เรียกว่าโคตรโกงท่าต่อไปครับ แมกมารัวๆน้องต่อไปแก Eruption ครับก็คือทำให้แมกมาแถวนี้เกิดขึ้นมานะครับประมาณนั้นต่อไปนี่ยิง volcano ฮะอย่างที่ทุกคนเห็นกันเมื่อกี้นะครับจริงๆเมื่อกี้ที่ผมบอกแหละว่ามันมันไม่ใช่ท่าของฟูจิโทระมันคือท่าของอาไคนุอ่ะ เนี่ย ท่าแม่งโคตรโกงอะไคนุไม่สามารถกดใช้พลังพิเศษได้เหมือนกันนะครับผมกด X ไม่ได้นะฮะตัวนี้นะครับต่อไปครับผลนี้น่าจะรู้จักกันดีนะฮะผลของอาจารย์ใหญ่ชินจังนะครับนะครับผมผลแสงนั่นเองนะครับผมซึ่งน้องผลแสงความสามารถนะครับก็คือได้คนไหนไม่มีฮาคิก็จะตีไม่เข้านะครับเห็นป่ะซอมบี้ก็ตีไม่เข้านะครับเพราะว่าเราเป็นแสงนะครับร่างเราท่าแรกก็ ตี ลูกเตะแสงนะครับง่ายๆเดี๋ยวคุณดูท่าแรกท่าแรกก็คือเท่แล้วอะลูกเตะแสงอะกูผลแสงไอ้น้อง ลูกเตะแสงท่าที่สองครับ น่าจะเป็นระเบิดแสงนะฮะแต่ที่ผมคิดไว้นี่ประมาณนี้ครับท่าที่สาม Mirror Kick ครับก็คือเป็นการเตะแบบเนี่ย warp อย่างเงี้ยแล้วก็เตะปั๊บคือเท่จัดแล้วผลแสงนะครับเมื่อกด X นะครับจะทำการนำดาบแสงมาด้วยนะครับเนี่ยผมก็จะมีดาบแบบดาบแสงโดยเฉพาะของตัวมันนะฮะเสียดายบินไม่ได้ท่าต่อไปครับท่านี้ฮะ Jewel of Light ครับ ก็คือการยิงแสงลงมาข้างล่างรัวๆนะครับประมาณนี้นะฮะนี่เป็นท่าที่แบบว่าน่าจะเห็นกันบ่อยนะครับท่าสุดท้ายครับ แยกร่างแสงครับแล้วก็นี่ยิงรัวๆเลยน้องคือโคตรโกงอ่ะท่าแต่ละท่าผลแสงนะครับแต่ผมมองว่าท่านี้แรงสุดแล้ว ลูกเตะแสงเนี่ยต่อไปครับผลโกโรโกโรโนมินะครับซึ่งหรือเรียกง่ายๆคือผลของเอเนลนั่นเองนะครับสามารถกด X นะครับเพื่อทำการเนี่ยเพิ่มเป็นลูกลูกเขาเรียกลูกลูกตุ้มไฟฟ้านะครับเพื่อทำให้พลังงานไฟฟ้าเวลาเราใช้ท่าของผลปีศาจแรงขึ้นได้นะครับท่าแรกบีส เห็นปะคุณเห็นปะไอ้ลูกตุ้มไฟฟ้าเราก็จะหายไปนะครับสามารถกดใช้ลูกตุ้มไฟฟ้าได้นะครับพลังไฟฟ้าจะแรงขึ้นนะฮะท่าต่อไปคือช็อคครับหรือว่าสายฟ้า แล้วก็เปี้ยงมาเปี้ยงไหมไม่เปี้ยงทำไมไม่เปี้ยงวะท่าต่อไปครับโบเวรี่ครับ นี่โคตรแรงอ่ะท่าต่อไปครับไม่ต้องพูดกันเยอะนะฮะท่าที่มันใช้สายฟ้าลงมาเปี้ยงนะครับเอลโท เปี้ยง อืมไม่โดน ท่าต่อไปครับระเบิดสายฟ้านะครับทำให้แถวนี้โดนสายฟ้ารัวๆนะฮะต่อไปไรโกเรียกฟ้าผ่าได้เองนะครับนี่เห็นปะตรงนี้ก็จะกลายเป็นแบบแหล่งฟ้าผ่าไปแล้วน้องแล้วท่าสุดท้ายครับ นี่ให้กลายเป็นตัวเทวรูปอะทุกคน ซึ่งเราว่าเทวรูปนี่ก็จะสามารถใช้พลังของผลสายฟ้าได้นะครับประมาณนี้เต้คุณดู ใช้คุณแรงอะ โอ้โหผมมองแล้วไม่เห็นเลยครับคือแบบโอ้โหท่ามันแรงจัด เนี่ยคือท่าแต่ละท่านี่คือแรงจริงครับ เนี่ยปัง ปังเนี่ยโอ้โหเนี่ยท่าเนี่ยอย่างเช่นท่าเนี่ยท่าไฟฟ้าช็อตเนี่ยคือแรงจริงครับ เนี่ยปังโดนขาวตายเลยครับเรียกกันเลยว่าผลนี้โกงจัดนะครับผลสายฟ้ามันโกงอยู่แล้วผลเนี้ยผลต่อไปครับผลนี้น่าจะคุ้นเคยนะฮะผลเสือนั่นเองนะครับสำหรับผลเสือนะครับจะมีความสามารถสองแบบนะครับก็คือการแปลงร่างเป็นเสืออ่ะก็คือเป็นบีสนะครับหรือว่าสัตว์อสูรนะฮะซึ่งก็ใช้ท่าแบบท่าแรกคือวิ่งแล้วก็เอาชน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 ท่าที่สองก็ข่วนนะประมาณนี้ครับฟาบข่วนแล้วก็ข่วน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 ได้นะครับ โอ้ทีเดียวตายเหรอแล้วก็นอกจากแปลงร่างเป็นตัวเสือนะครับยังแปลงร่างเป็นไฮบริดได้นะครับไฮบริดก็คือเป็นร่างครึ่งเสือครึ่งคนนะครับ ก็ท่าแรกนะครับนี่เป็นไงฟันโคตรแรงแล้วก็ The Hunt นะครับ ปั๊บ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  แรงจัดนะครับ ซึ่งเรามันก็จะแปลงได้แค่สองร่างนี้แหละครับต่อไปครับผลโดนัทนะครับโดยที่เป็นโดนัทเพราะว่าคนใช้เป็นโดนัทไปแล้วนะฮะนั่นคือผลของเอสมัตอัคคีนั่นเองนะครับมาดูท่าดีกว่าครับท่าแรกฮิเกน ปิ้ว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 คือยิงไฟอ่ะไม่มีเลยครับแค่ยิงไฟแบบปิ้ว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 นะฮะเงี้ยแบบปิ้ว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 ยิงไฟคนโง่ท่าต่อไปครับอาร์เซนอลครับ คือแบบปล่อยลูกบอลไฟออกมานั่นเองนะครับเนี่ยอะจู้ประมาณนี้ฮะท่าต่อไปครับยิงไฟออกมาเหมือนกันฮะ เนี่ยปังระเบิดไปเลยยิงไฟแบบนี้ปิ้ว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 แล้วให้ไฟมันระเบิดออกมานะครับประมาณนี้ฮะท่าต่อไป Jet Dash ก็คือ dash ไฟนะฮะท่าต่อไปฮิเคน นี่ก็จะเป็นปล่อยพลังไฟขึ้นมาแรงกว่าหน่อยฮิบาราชิ นั่นอันนี้ก็ไฟแรงขึ้นมาเพิ่มเติมฮะท่าสุดท้ายครับเอนเต้ป่ะเนี่ย ก็คือเป็นปล่อยพลังไฟของ เอส นะครับที่ใช้ตอนสุดท้ายนะฮะเป็นลูกบอลเพลิงยักษ์นะครับมาดูผลต่อไปดีกว่าครับผลต่อไปนี้นะครับเป็นผลของผู้คุมที่โหดที่สุดนะฮะพัสดีมาเจลนนะครับหรือผลพิษนั่นเองนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าพัสดีเรามีอะไรบ้างนะครับท่าแรก สัมผัสพิษท่าที่สองครับคืออะไรวะปิ้วโอ้ยิงพิษครับทำให้แถวนี้เกิดพิษขึ้นฮะเป็นการยิงหมอกพิษขึ้นนะครับท่าต่อไปครับ Discharge นี่ก็จะเป็นแบบว่าปล่อยพิษออกมาประมาณนี้นะครับต่อไปไฮด้าครับท่านี้น่าจะแรงสุดนะครับของมาเจลแลนนะจะเสกไฮด้าออกมาครับเป็นไฮด้าพิษนะครับที่ทุกคนต้องวิ่งหนีกันอ่ะคุณคิดดูดิโกงไม่โกงไม่ก็หนีกันหมดอ่ะนะครับเนี่ยไฮด้าพิษไอ้น้องต่อไปแมงกะพรุนพิษครับกูโมฮะ และสุดท้ายครับท่าสูงสุดครับ demon ครับอสูรพิษนั่นเองนะครับ นี่เป็นไงเป็นตัวอสูรพิษของเรานะครับ เราจะแปลงร่างเป็นอสูรพิษนั่นเองนะครับซึ่งอสูรพิษตัวนี้ก็จะแรงมากนะครับดูจากแต่ละท่าท่าแรกก็นี่อุ้ย โคตรโหดท่าสองนี่ยิงพิษได้ฮะท่าสามก็ โอ้โห spread พิษไปแบบทั่วราชอาณาจักรนะครับท่าสี่ก็เรียกไฮด้ามาได้ครับเรียกได้ทั้งไฮด้าเรียกได้ทั้งเนี่ย โอ้ มันดูมันกระจายพิษดิคุณเห็นป่ะทุกคนคือพิษแบบกระจายกระจายจัดอ่ะอันนี้ก็เป็นผลพิษนั่นเองนะครับต่อไปนี่ไม่ต้องพูดถึงกันเยอะครับไม่โหดก็ให้มันรู้ไปครับ นี่ผลไคโดครับ <laughs> นี่มาผลไคโดจะสามารถแปลงได้สองแบบนะครับก็คือแบบ beast นะครับกับแบบธรรมดานะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อกี้เราแปลงไปแล้วมันก็จะ bug นะครับตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน bug เหมือนกันนะนี่เราสามารถแปลงได้สองแบบนะครับแบบแรกคือแปลงเป็นมังกรนะฮะ นี่อย่างที่คุณเห็นกันนะครับมังกรไอ้น้องซึ่งความสามารถของไคโดแต่ละท่าคือโหดมากท่าแรก ว้าวท่าสองอะ เนี่ย โอ้โห เฮียท่าที่สามทัสึมากิพายุหมุนครับดีท่าที่สี่ครับ ลำแสงอะ ว้าวเฮีย ไคโดมันโหดจริงท่าที่ห้าครับ ก็คือ เป็น โอ้ คือหายกแบบเอาจริงนะ ท่าสุดท้ายครับ Flaming Dragon นะ มังกรเพลิงครับ เอาอะไรมามันไม่เก่งอะตัวมันคือเวอร์วังครับเอาง่ายๆฮะซึ่งเราก็สามารถแปลงเป็นร่างไฮบริดได้ด้วยนะครับร่างไฮบริดก็แปลงง่ายๆครับกินไปประมาณนี้ฮะแต่ไคโดมันยังไม่สมบูรณ์นะทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าร่างมันอาจจะดูแปลกๆนิดหน่อย skill ได้เหมือนกันครับ skill ใช้ได้แบบพอๆกันนี่อ่ะผมจะลองเอาหนวดขาวมาแล้วกันนะ เอ้ย โอ้ย ถ้าถ้าซื้อเมื่อกี้ อันนี้ ตู้ หนวดขาวมันโดนไม่กี่ทีตายอ่ะเวอร์วังมากพลังมันอ่ะเดี๋ยวคุณดูท่าดิอืม ท่าท้ายมังกรไฟครับ เนี่ยปาบ เนี่ยปาบ เอาอะไรมันไม่เก่งกับไคโดครับเออตัวมันเวอร์เกินนะฮะไคโดผลต่อไปครับแน่นอนฮะมีไคโดก็ต้องมีคูมาครับผลสุดน่ารักของคูมานะครับนี่ผมสามารถที่จะ เนี่ย set ปั๊บปั๊บปั๊บ set mirage ได้นะครับแล้วก็สามารถ warp กลับมาที่เดิมได้นะฮะปั๊บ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 ท่าน่ารักแบบเหมือนเหมือนวางวางจุดไว้อะนะครับท่าของคูมาคือวางจุดไว้ครับแล้วก็สมมติผมวิ่งมาจุดหนึ่งแล้วอ่ะอย่ากลับบ้านนะกลับมาแป๊บนึงปั๊บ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 ก็จะกลับมาที่จุดที่เราวางไว้นะฮะนี่เป็น skill พิเศษนะครับดู skill ปกติกันนะฮะว่า skill ปกติมีอะไรบ้างท่าแรกอะปิ้ว ปิ้วปกตินะครับอะปิ้วเอ้ยธรรมดาท่าสอง reflect ครับ ก็คือเป็นท่าเหมือนน่าจะเอาไว้เอาไว้ตีกลับป่ะ นี่ประมาณนี้ครับท่าไว้ตีกลับนายกูตายเลยเฮียท่าสามครับก็คือน่าจะเป็น vacation นะครับน่าจะเป็นแปะแล้วมันหายไปป่ะถ้าผมจำไม่ผิดจากที่ผมคิดไปนะแปะ อ๋อแปะแล้วหายครับประมาณนั้นท่าสี่ครับ นี่ไอ้น้องก็ก็ได้อยู่ท่าห้าครับ ยิงยิงรัวๆได้เองนะครับท่าหกครับน่าจะยิงน่าจะยิงความเจ็บปวดวะ อะจุ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงนี่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วท่าสุดท้ายครับท่าที่แรงที่สุดครับของคูมาฮะนี่ไอ้เหี้ยทำเหมือนบอลเกงกีเลยทุกคนนี่น้องท่าเนี้ยคือท่าบอลเกงกีตูมต้องงี้ดิวะแรงจัดผลต่อไปครับผลโมจิครับกด X ครับเพื่อทำการเปลี่ยนตัวเองเป็นโมจินะครับหรือว่าโดนัทนะครับในการหมุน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 แล้วไปชนคนอื่นนะครับดูดิโคตรเหี้ยเลยกด X แม่งโคตรโคตรนั่นอ่ะคุณดูดิโคตรโคตรแย่อ่ะท่าแรกมาโมจินี่สว่านโมจินั่นเองนะครับห้าสอง เบเตอร์บาซูก้าฮะบาซูก้ายังยืดท่าที่สามครับ อืมโมจิโมจิต่อยนะครับท่าที่สี่ครับ ก็จะเป็นแบบว่า feel แบบให้โมจิไปตัดคนอื่นท่าต่อไปครับ Better Gatling ครับปืนกล ยางยืดไม่แต่นี่โมจิอืม ประมาณนี้ครับ ท่าต่อไปครับ อือปืนใหญ่โมจิท่าสุดท้ายครับ นี่อือ จับหมุนแล้วก็ แล้วก็ ทุบครับ ทักที อืมเรียบร้อยผลต่อไปครับอันนี้น่าจะผลเส้นได้นะฮะซึ่งท่าแรกนะครับก็คือท่าอ๋อผลผลลมผลลมนี่สปินนี่หมุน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 ไปก็ปาพัดลมมาต่อไปก็พายุหมุนนะอันนี้ก็ไต้ฝุ่นครับเสกไต้ฝุ่นออกมาฮะเอาจริงก็ผลที่ เนี่ยอะจิ้วจิ้วจิ้วอะจิ้ว นี่พายุหมุนนี่นะท่าสุดท้ายครับพายุหมุน ไปผลต่อไปแล้วกันฮะและสุดท้ายครับผลฟินิกส์นะครับ เมื่อกดใช้นะครับผลนี้ผลในตำนานนะกด X นะครับจะแปลงเป็นฟินิกส์ได้นะครับอันนี้ผมใช้ไฮบริดเนาะก็จะเป็นครึ่งคนครึ่งนกฟินิกส์นะฮะคือ skill ก็โหดมากนะท่าแรกคือบูบิสครับ นี่ เตะนกฟินิกส์ท่าสองครับ เตะแบบโคตรแรงท่าสามครับ กระพือปีกท่าสี่ครับ นกสีฟ้าท่าห้าครับพายุหมุนนะท่าหกครับ เฮ้ยอันนี้มันก๊อปหนวดขาวปะเนี่ยเฮ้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 ยผิดท่าปะเนี่ยผิดท่าผิดท่าโอเคมันเลยเป็น work in progress นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับสำหรับผลตัวนี้นะฮะนี่มีแปลงเป็นร่างนี้ด้วยนี่ร่างนกฟินิกส์ครับร่างนี้เท่กว่าเดิมและเป็นนกแบบนกบินโคตรไวอ่ะคุณดูดิอันแน่นแล้วทับคิวไม่ได้ด้วยครับคือตายตายได้หลายรอบมากคุณดูดิคือต้องตายประมาณแบบหกเจ็ดรอบกว่ามันจะตายจริงๆอ่ะเนี่ยสมแล้วที่เป็นนกฟินิกส์นะครับแล้วทำไมเฮียนกยีนี่ไม่หายจากกูสักทีน่าจะ bug แล้วนะครับเออผลนี้มันก็เป็นผลใช้แล้วมัน bug ๆหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันยังไม่สมบูรณ์อ่ะมันก็เลยจะ bug เยอะนะครับที่เหลือก็จะเป็นตัวละครนะครับที่คุณจะได้เจอครับใน mod นี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโซโลซันจิเอสฮอกคุไดอะไรอย่างงี้นะครับก็จะเป็นตัวละครต่างๆนะครับที่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอใน mod นี้ด้วยนะครับทีนี้ว่าบางทีก็จะไม่เจอนะครับเพราะบางตัวละครรู้สึกว่าจากที่ผมไปดูมามันยังไม่มีที่เอาไปให้เกิดเลยนะครับคือที่เกิดไม่มีเหมือนสร้างไว้ก่อนนะตัวละครนะครับแต่ที่เกิดยังไม่มีนะครับแล้วที่เหลือจะเป็นพวกเครื่องแต่งกายนะครับอันนี้เครื่องแต่งกายที่สามารถสุ่มกาชาได้นะโอเคครับต่อไปจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยบอกกันมานะครับว่ามันคืออะไรอันดับแรกคือเกปโปนะครับเกปโปก็คือเดินเนี่ยเดินอากาศนะครับประมาณนั้นนี่คือเกปโปเนาะแล้วก็จะมีพวกการเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรพวกนี้ด้วยนะครับหลอดที่แบบสามารถเพิ่มลงเพิ่มเลือดเพิ่มพลังป้องกันได้นะครับตรงนี้ น่าจะยังไม่เพิ่มมานะครับ ต้องใช้คำสั่งอย่างเดียวนะฮะ อย่างเช่นเนี่ย strength set อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันถึงจะแบบอัปเกรด strength ให้เรานะครับ ประมาณนี้นะฮะ เออสำหรับผมผมมองว่าเหมือนแบบเหมือนแบบต้องใช้คำสั่งอะซึ่งผมไม่รู้วิธีการอัพปกตินะครับ มันก็ยังเป็น mod ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ไปหาโหลดได้ครับ ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description นะครับผมสำหรับคนไหนที่จะโหลดไปลองเล่นดูนะครับ เล่นเอามันได้นะครับ แต่ถ้าจะหาความสมบูรณ์อาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า mod ก็เพิ่งรีเมคมาใหม่นะครับ โอเค คลิปวันนี้จบแค่นี้เจอกันครับ bye